ครับวันนี้ก็กะเพราเนื้อนะครับเนี่ย นะตำพริกไว้แล้วนะครับพริกแห้งนะครับ แต่อันนี้สูตรเจกนะครับแต่เดี๋ยวเจกจะเอาเนื้อลงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะครับ ให้เนื้อมันออกแนวแบบไหม้ๆเกรียมๆหน่อยครับผมชอบแบบนี้ให้มันแบบซ่าๆหน่อยมา ถ่ายให้หน่อย นี่เดี๋ยววันนี้ให้พ่อผมเป็นตากล้องกินด้วยกันสองคนแม่ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวถ่ายกันเอง นะครับ ถ่ายหน้าหนูหน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆญาติสนิทพิษสหายแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับผมเจกมากาเสะครับเดี๋ยววันนี้นี่ มีเนื้ออยู่ครึ่งโลนี่ของโปรดผมกับพ่อเลยนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันครับวิธีแรกเลยของผมนะครับนี่สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วนะครับเอาเนื้อลงเลย นี่ครับ
เราไม่เอากะเพราใส่ก่อนเหรอ
ไม่เราแหวกเลยเราจะให้เนื้อมันแบบเหมือนกิวกิวกิว
นี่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 
กิวกิวเหมือนแบบกิวกิวแบบให้มันไม่ไหม้หน่อยให้แห้งให้มันไปสะดุ้งในเนี้ยให้มันแบบน้ำมันในเนื้อมันออกมา ให้มันแบบหอมลวนลามหน่อย
แม่น้ำมันหยอดไปนิด
เฮ้ยเหยาะไปแล้วนี่ไง นี่เดี๋ยวผัดเนื้อให้แบบเกรียมๆหน่อยไฟแรงเลยเพื่อนๆไฟแรงเลย นะเดี๋ยว นะ ให้มันสะดุ้งไฟหน่อยเนื้อเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราเอาพริกลงเนี่ยครับพริกลงว่าแบบปรุงกุ้งกิ้งกิ้งใช้ได้เลยแป๊บเดียว นะเนื้อเนี่ย นี่เนื้อครึ่งโลนะครับผม ไฟบ้านเจ็กแม่งไม่ค่อยแรง รอให้มันแห้งๆหน่อยครับ
เอาอะไร น้ำมันใส่ไปนิดนึงเออโอ้มีโอน้ำมาแล้วไม่ต้องแล้ว
อ๋อมันมีน้ำออกแล้วมีน้ำแล้ว อ๋อทุกอย่างอยู่นี่หมดแล้วนี่หว่า
เอาอะไรจะเอาอะไร
ไม่เตรียมหาของแล้วเนี่ย
ชูรส
ยังไงรสดีอย่างนั้นน่ะ
น้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาล
น้ำตาลอยู่บนนู่น
น้ำตาลอยู่
น้ำตาลไว้ตรงนี้ไม่ได้มดขึ้น
น้ำตาลอยู่นี่
เปิดไว้เปิดไว้
โอ้โห น้ำเยอะว่ะ
ไม่เดี๋ยวก็แห้ง
พวกเขาเนี่ยคลุกแห้งอ่ะ ลวนเลยอ่ะลวนเลยอ่ะลวนเลยอ่ะให้มันแบบนั่นๆหน่อย นี่ไฟแก๊สบ้านเราไม่เคยนั่นวะ
แก๊สเบาสิ
แก๊สเบาไม่งั้นนั่นเลยซ่า ไม่ซ่าเลย
แม่มันจะกูถ่ายไงวะเนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายเลยเรียวๆไม่ต้องมีปิดบังไม่มีปิดบังถ่ายเลย ช่องหนูเรียวอยู่แล้ว นะกิน
เห็นแม่ว่างไงถ่ายไงวะเนี่ยถ่ายมาตั้งนานถามถ่ายไงวะเนี่ยจะไม่ถ่ายไง
ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้แม่เขาไม่ได้กินนี่ เห็นป่ะหนูก็ทางหนูก็ผ่าตามลายเนื้อเห็นป่ะ เนื้อเริ่มสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ
หั่นเนื้อหั่นหมูถ้าจะไม่ให้เหนียวหั่นขวางลายนะทุกคน
เนื้อเริ่มมาแล้วครับสุกแล้ว
ชิ้นใหญ่
นะ กะเพราเนื้อต้องเนื้ออย่างเงี้ยครับเต็มๆคำเนี่ยเราลวนเสร็จแล้วครับ เราพริกลงครับผม เริ่มปรุงได้เลยครับผมเพื่อนๆอันนี้ผมใช้พริกแห้งนะครับพริกแห้งเลยฉุนๆ เนี่ยเดี๋ยวกระทะเนี้ยผมจะคั่วแบบแห้งๆนะครับคั่วแบบคั่วพริกเกลือนะครับ ฝาเขียวครับผม
เยอะๆเลย ไม่เค็มไม่เค็ม
เยอะๆอะไรเมื่อกี้ก็เยอะแล้วนะ
ดูด้วยถ่ายดูด้วย
น้ำตาลนะผม นี่ไปหน่อยครับน้ำมันเครื่อง นิดหน่อยพอครับ รสดีครับ
ซีอิ๊วดำนะทุกคนอาเจกมากระเสะมันเรียกน้ำมันเครื่อง
นี่ชูรส
เยอะๆหน่อย
พอแล้วแค่นั้นแหละโอ้ฝีมือเยอะแล้ว ไม่ต้องใช้เยอะหรอกนี่คุกๆครับเพื่อน นี่ สีสันมาแล้วนะครับ อันนี้กระทะนี้ผมผัดเผ็ดน้อยนะครับเผ็ดน้อยกลัวพ่อกินไม่ได้ นะ รวนให้เข้าที่นะครับรวนให้เข้าที่ นะเริ่มแห้งนะครับเริ่มแห้ง ใบกะเพราลงเลยครับผม ให้มันนิ่มๆ กะเพราลงเลย ผัดให้กะเพรานิ่มเลยครับผัดกะเพรานิ่มเลยบ้านผมเนี่ย เริ่มแห้งครับ ไฟแก๊สไม่ค่อยแรงนะไม่ได้อย่างใจไม่งั้นสลบไปแล้วเนี่ย โอ้แล้วลมแรงซะด้วยนะวันนี้เหมือนจะมีฝนนะครับช่วงเช้า พ่อลอง
เอาแล้วเอาไม่ต้องไม่ต้องเลอะ
พ่อลองหน่อยลองหน่อยลอง
ไม่ต้อง
มาลองหน่อยลองหน่อยเร็ว มันเหมือนมันขาดอะไรนิดนึงอ่ะ เค็มป่าวะพ่อ เค็มไหม
น้ำตาล
น้ำตาลลงไปน้ำปลาลงไปนิดนึงนี่ก็
น้ำปลาไหมเออมันขาดน้ำปลาเปล่าวะ
น้ำปลาไม่ได้ใส่
น้ำปลาก็หอมๆหน่อย
น้ำปลาเนี่ย
เออ พอแล้วมั้ง
พอเดี๋ยวมันได้แล้วมันขาดเหมือนขาดอะไรนิดเดียวนะ
น้ำปลาไม่ได้ใส่ เอาแล้วมั้ง
โอ้หอมมาเลยว่ะ
เอาพอแล้วมั้ง
มานี่
พอแล้วสวยแล้ว
ปิดไฟได้เลยครับเพื่อนๆนี่ นะ
เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวกินข้าวกับพ่อก่อนครับผม
ปิดตรงไหน